สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนนี้แล้วครับ ในรายการสำนวนฉุกเฉิน
สำนวน
สำหรับผมนะครับ เจตีภพตนหอมครับ
และผมครับเบนซ์สิทธิพลสิงห์เจริญครับ คุณเจครับ
ครับผม
คุณรู้ไหมครับว่าสำนวนฉุกเฉินในวันนี้เราจะไปค้นหากันที่ไหน
ที่ไหนครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
อืม
ตอนนี้ผมได้ส่งพิธีกรภาคสนามของเราไปแล้ว คุณพร้อมที่จะรับชมหรือยังครับ
ครับผม สำหรับผมอะพร้อมแล้วครับ และท่านผู้ชมครับ พร้อมหรือยังครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เชิญชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันมุกดานะคะ วันนี้เราได้รับภารกิจนะคะ ให้มาเป็นพิธีกรภาคสนามรายการสำนวนฉุกเฉิน วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ว่านักศึกษาที่นี่มีการใช้สำนวนในชีวิตประจำวันอย่างไรค่ะ คุณพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาพบกับคนแรกของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินนะคะ วันนี้เราจะขอรบกวนเวลาสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
ชื่อกิงค่ะอยู่คอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะขอสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับสำนวนในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าที่ใช้บ่อยๆ หรือว่าได้ยินบ่อยๆนะคะ มีสำนวนอะไรที่ได้ยินคะ
เอาเป็นกงกรรมกงเกวียนแล้วกันค่ะ
แล้วกงกรรมกงเกวียนเนี่ยในความคิดเนี่ยคิดว่าอะไรคะ
จะเป็นแบบการกระทำแบบว่าใครทำอะไรก็แบบควรจะได้รับอะไรแบบว่ารับกรรมนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ ไปดูเฉลยกับคุณเจคุณเบนซ์กันเลยค่ะ
คุณเบนครับ
ครับ
สำหรับสำนวนฉุกเฉินของเรานะครับสำนวนแรกก็คือ กงกรรมกงเกวียน
ซึ่งเป็นสำนวนที่ ผิดนะครับ สำนวนที่ถูกต้องคือกงเกวียนกำเกวียน หมายความว่าไงครับคุณเจ
สำหรับกงเกวียนกรรมเกวียนนะครับ หมายความว่าผู้ใดที่ทำกรรมไว้นะครับ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นครับ
เจอแล้วค่ะคนที่สอง ขอโทษนะคะ
ครับ
เรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
ชื่อนายสุรสิทธิ์จันเพชรเรียนอยู่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ
อ๋อวันนี้นะคะเราก็จะมาขอสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับสำนวนที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่ได้ยินหรือว่าที่ใช้กันบ่อยๆค่ะ มีสำนวนอะไรบ้างคะ
ก็แก้ผ้าเอาหน้ารอดครับ
แล้วในความคิดเนี่ยค่ะ แก้ผ้าเอาหน้ารอดเนี่ยคิดว่ามีความหมายอย่างไรคะ
ก็ น่าจะมีความหมายประมาณว่า ยอมเสียสิ่งที่สำคัญไปในเวลาฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะแล้วก็เราไปพบกับคำเฉลยนะคะกับคุณเจคุณเบนซ์เลยค่ะ
และสำนวนที่2ในวันนี้ก็คืออะไรครับคุณเจ
แก้ผ้าเอาหน้ารอดครับ
ซึ่งเป็นสำนวนที่
ผิดนะครับ
ผิดครับ สำนวนที่ถูกต้องคืออะไรครับ
ขายผ้าเอาหน้ารอดครับ
แล้วความหมายมันล่ะครับคุณเจ
ยอมเสียสละของที่ตนเองมีอยู่ครับเพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มาครับเพื่อชื่อเสียงเพื่อฐานะของเขาครับ ซึ่งตัวอย่างของมันนะครับก็เช่นผมกับเบนซ์แต่งงานกันนะครับแต่ไม่มีเงินนะครับเราก็เลยเอาที่ดินกับบ้านของเราไปจำนองครับเพื่อให้แต่งงานออกมามีฐานะแล้วก็สม ชื่อเสียงสมเกียรติของเราครับ
มาพบกับคนต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะเรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินนะคะจะขอรบกวนเวลาสักนิดนึงนะคะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเรียนอยู่เอกอะไรคะ
ชื่อสาโรจน์ครับเรียนอยู่เอกเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์การศึกษาครับ
ค่ะก็อยากจะถามว่า สำนวนที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะที่ได้ยินหรือว่าใช้กันบ่อยๆเนี่ยค่ะมีสำนวนอะไรบ้างคะ
ตัวอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คงวัดคงวาครับ
แล้วในความหมายเนี่ยคงวัดคงวาคิดว่ายังไงคะมันหมายถึงอะไรคะ
เสมอต้นเสมอปลายป่ะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะก็ไปพบกับคุณเจคุณเบนซ์กันเลยนะคะ
คุณเจครับ
ครับ
สำนวนที่3ในวันนี้ก็คือ คงวัดคงวา นี่เป็นคือสำนวนที่
ผิดนะครับ
ผิดครับ และสำนวนที่ถูกต้องคืออะไรครับคุณเจ
มันที่ถูกต้องนะครับก็คือคงเส้นคงวานะครับ
และความหมายของมันล่ะครับ
ความหมายของมันนะครับง่ายๆเลยก็คือ การที่เรามีความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ
เขาจะเรียกว่า
คงเส้นคงวาครับ
มาพบกับคนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินนะคะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
อ๋อชื่อพิษณุสลับเขียวครับเรียนอยู่เทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์การศึกษาครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาขอสัมภาษณ์นะคะเรื่องการใช้สำนวนในชีวิตประจำวันนะคะว่าสำนวนที่ได้ยินนะคะหรือว่าใช้กันบ่อยๆเนี่ยมีสำนวนอะไรบ้างคะ
อ๋อคาหลังคาเขาครับ
คาหลังคาเขาอยากจะทราบว่าในความคิดเนี่ยคาหลังคาเขาหมายถึงอะไรคะ
อ๋อเห็นจะจะจังๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะไปพบเฉลยกับคุณเจคุณเบนซ์ค่ะ
สำนวนต่อไปก็คือ
ค่าหลังคาเข่าครับ
เป็นสำนวนที่ผิดนะครับ ที่ถูกต้องก็คือคาหนังคาเขา
ครับ
ความหมายของมันก็มีว่าไงครับคุณเจ
ความหมายของมันนะครับก็คือ จับได้ขณะทำผิดครับ
ผมทำอะไรผิดอ่ะ
จบแล้ว
มาพบกับคนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะสาขาอะไรเรียนสาขาอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อจริงครับ
ชื่อจริงก็ได้ค่ะ
อิทธิพงศ์ครับ เอกพละ ศึกษาปี3ครับ
วันนี้นะคะจะขอสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับการใช้สำนวนในชีวิตประจำวันนะคะ <laughs> ว่า มีสำนวนอะไรบ้างที่ใช้บ่อยๆนะคะ หรือว่าได้ยินบ่อย
อ๋อเช่นปลาติดร่างแหครับ
ๆแล้วในความคิดเนี่ยปลาติดร่างแหหมายถึงอะไรคะ
ในความคิดอะเหรอ ก็คือว่าไม่รู้อยู่ดีกูว่าใครเอาแหมาให้กูติดแม่งเลย
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ ก็ไปพบกับเฉลยนะคะ คุณเจคุณเบนซ์กันเลยค่ะ
สำนวนต่อไปนี้เป็นสำนวนที่ใช้กันบ่อยมากเลยนะครับ คือสำนวนที่ว่าปลาติดร่างแห เป็นสำนวนที่ ผิดครับ สำนวนที่ถูกต้องจริงๆก็คือ ปลาติดหลังแห แล้วความหมายครับ ความหมายคืออะไรครับคุณเจ
สำหรับความหมายนะครับ ก็คือคนที่พลอยได้รับเคราะห์ร่วมกับผู้อื่นไปด้วย โดยที่ผู้นั้นไม่ได้มีส่วนพัวพันใดๆทั้งสิ้นครับ
ขอโทษนะคะ เรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ เรียนอยู่สาขาอะไรคะ
ชื่อกันพิลมพุทธินค่ะ เรียนสาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์การศึกษาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะขอสอบถามนะคะ เกี่ยวกับ สำนวนนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าได้ยินบ่อยๆนะคะ ว่ามีสำนวนอะไรบ้างคะ
ก็มี ศึก เหนือเสือใต้ค่ะ
แล้วศึกเหนือเสือใต้เนี่ยในความคิดเนี้ยมีความหมายว่ายังไงคะ
ก็แบบว่า ลบกันอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่า ปะชะดะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ เราไปพบกับเฉลยคุณเจคุณเบนซ์กันเลยค่ะ
สำนวนต่อไปครับก็คือ ศึกเหนือเสือใต้ เป็นสำนวนที่ ผิดนะครับ แล้วสำนวนที่ถูกต้องคืออะไรครับคุณเจ
ศึกเสือเหนือใต้ครับ
ความหมายของมันก็คือ สงคราม เช่น ฝึกทหารไว้ให้พร้อมรบ ในยาม ศึกเสือเหนือใต้ เพื่อป้องกันประเทศบ้านเมือง
สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการสำนวนฉุกเฉินนะคะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ อยู่สาขาอะไรคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวรัตดาวันร่วมกล้าค่ะ อยู่สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาปี1ค่ะ
เราจะขอสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการใช้สำนวนในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าสำนวนที่ได้ยินบ่อยๆหรือว่าใช้บ่อยๆเนี่ยมีสำนวนอะไรบ้างคะ
หัวทิ่มหัวตำค่ะ
หัวที่หมวดตามนะคะ ในความคิดคิดว่ามีความหมายว่ายังไงคะ
ก็คือหลงผู้หญิงหรือผู้ชายจนหัวปักหัวปำจนแบบประเภทว่าโงหัวไม่ขึ้นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ ไปพบกับเฉลยกับคุณเจคุณเบนซ์กันเลยค่ะ
สาม สำนวนต่อไปนะครับ หลงจนหัวทิ่มหัวตำ เป็นสำนวนที่ ผิดครับ สำนวนที่ถูกต้องก็คือ
หลงจนหัวปักหัวปั๊มครับ
และความหมายแล้วครับคุณเจ
ความหมายของมันนะครับก็คือ โง่หัวไม่ขึ้นครับ
หลงผู้หญิงจนหัวปักหัวปั๊ม
ใช่ครับ
เหมือนคุณ
บ้าแล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอฝากท่านผู้ชมไว้ว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมช่วยรักษาสำนวนไทยและใช้สำนวนไทยอย่างถูกต้องตรงตามความหมาย เพื่อเป็นการอนุรักษ์สำนวนไทยให้อยู่คู่กับคนไทย ให้ยาวนานต่อไปนะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็หมดหน้าที่ตรงนี้แล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ